คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่ในเกม Caishen Wins นะเกมอาแปะนะฮะท่านผู้ชมมา งบพันห้านะฮะเดี๋ยวผมเอา bet สี่สิบแล้วกันขอให้มันหมานแล้วกันนะ วันนี้ขอกำไรสักสี่ห้าพันก็พอนะฮะไม่หวังเยอะนะครับ ดูดิว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็เป็นเกมที่คนดูขอเข้ามานะครับ เกมนี้งบน้อยก็สามารถเล่นได้นะก็มีให้ซื้อ free spin ได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะปั่นแบบไม่ซื้อแล้วกันนะ เพราะว่ามีงบมาพอสมควรนะครับ สอบทุนไว้ก่อนนะฮะ โอเค ได้มาที่ห้าร้อยหกสิบสองนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะสองร้อยนะฮะท่านผู้ชม พอเลยดีไหม <laughs> เกินไปครับผม เล่นยังไงก็ได้นะ ให้มันได้กำไรนะท่านผู้ชม ไม่ขาดทุนก็พอนะฮะกำไรสักพันสองพันก็ถือว่าโอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมเอาเบ็ดหกสิบแล้วกันนะฮะ เวลาผมเข้ามาเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมเกมไหนก็ตามนะท่านผู้ชมผมชอบเล่นแบบไล่ bet นะฮะเพราะว่าถ้าเล่นแต่ bet เดียวนี้โอกาสที่มันจะแตกนี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอ้โห ตอนนี้ทุนลงไวมากท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้เหลือที่สี่ร้อยนะครับ มาสักหน่อยละกันเพื่อน เออ จัดไปครับผม เข้าฟรีเกมพอดีนะครับ ก็ถือว่ายังมีดวงนะฮะ มา เข้า bet หกสิบนะฮะ เพราะว่าลงไวเหมือนกันนะเนี่ย แค่สองนาทีเองนะฮะ โอ้โห ดอกนี้เอาละฮะท่านผู้ชม เอาว่ะ <laughs> จัดต่อเพื่อนสวยนั่นแหละ โอเค มาดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบนะท่านผู้ชม ไปลุ้นไปกันต่อเลยนะฮะ ตอนนี้เหลือที่สี่รอบนะครับ มาครับผมดอกสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชม โอเคได้อยู่นะฮะ ต่อเพื่อนต่อ สวยตัววายมาแบบนี้ บึ้มบึ้มเออ นั่นแหละเพื่อน มาดอกนี้ โอ้ท่านผู้ชม <laughs> ได้มาที่หมื่นห้านะครับ เฮ้ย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 โอ้โห super mega win นะฮะ ดูดิ ได้เท่าไหร่นะฮะ โอเค ได้มาที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสี่ นะฮะท่านผู้ชม เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ เข้า bet หกสิบ นะฮะ เอาว่าผมพอเลยแล้วกันนะครับ เอาทุนเข้ามาพันห้านะ ตอนแรกก็หวังกำไรแค่ สามสี่พันก็พอนะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบแตกแบบเกินคาดเลยนะท่านผู้ชม ได้แค่นี้ก็พอเลยแล้วกันฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอมาได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ